ต้องมีภาคต่อ ฟลุ๊คน้อยกินกันไม่ลงเจ๊าเดือดคัมภีร์เทวดา ฟลุ๊คน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยวฮึดลุยแลกอาวุธสู้กับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลอย่างสนุกก่อนที่กรรมการจะตัดสินให้ทั้งคู่เสมอกันไปศึกมวยมันวันศุกร์วันศุกร์ที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวทีมวยรังสิตคู่เอกฟลุ๊คน้อยมวยบุรีรัมย์เจอกับคัมภีร์เทวดามวยสุรินทร์เกมการชกในช่วงสองยกแรกต่างฝ่ายต่างแลกแข้งแลกเข่ากันอย่างสนุกโดยคัมภีร์เทวดาพยายามใช้ความสดบทเบียดหมดยกสองคัมภีร์เทวดาต่อ สามถึงสอง ยกสามทั้งคู่ยังคงแลกแข้งและเข่ากันอย่างสนุกเช่นเดิมแต่เบียดแล้วคัมภีร์เทวดาทำได้เน้นๆกว่าจนฟลุ๊คน้อยอดีตแชมป์มีแกว่งแต่พยายามโต้สุดฤทธิ์หมดยกคัมภีร์เทวดาต่อ สี่ถึงหนึ่ง ยกสี่ยังคงพยายามกันต่อไปโดยยกนี้ฟลุ๊คน้อยพลิกเกมได้เมื่อเดินวางแข้งเสียบเข่ารุนแรงจนคัมภีร์เทวดาแกว่งท่านรองได้เฮเป็นระยะระยะฟลุ๊คน้อยทำได้ดีจนพลิกเกมมาเป็นต่อจนได้หมดยกฟลุ๊คน้อยต่อ แปดถึงหนึ่ง ก่อนราคาจะลดเหลือแค่ ห้าถึงหนึ่ง ยกสุดท้ายเกมยังคงตื่นเต้นทุกระยะฟลุ๊คน้อยหันมาเต้นไม่ยอมเข้าทำเหมืออนแรกจนเป็นเหตุให้คัมภีร์เทวดาได้ใจขยันวางแข้งแทงเข่าจนราคาปั่นป่วนโดยคัมภีร์เทวดาขยันทำได้สองนาทีก่อนจะหันมาเต้นแสดงถึงความมั่นใจเช่นกันครบยกราคาเสมอคัมภีร์เทวดาผลการตัดสินกรรมการให้ทั้งคู่เสมอกันไปชนิดต้องมีอีกภาคสำหรับคะแนนจากกรรมการให้กันไปแบบสามหนุ่มสามมุมคู่รองวุฒิเดชทีเด็ดเก้าสิบเก้าพบกับเก้ากรัตสอเทียนโพเจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์โดยวุฒิเดชเป็นชาวโคราชส่วนเก้ากรัตอยู่กระบี่ผลปรากฏว่าวุฒิเดชเป็นฝ่ายชนะฟาวไปในยกสองโดยไม่มีเสียงคัดค้านสำหรับผลการชกคู่อื่นๆมีดังนี้เพชรสันสอสัมพันธ์แพ้คะแนนพีรชัยศูนย์กีฬากุดฉิมยอดสินรถสวยจะเจดสายพริ้วต่อยกำลังเพลินจนเป็นต่อ สี่ถึงหนึ่ง ก่อนมาพลาดโดนหมัดเข้าลำตัวจนจุกแพ้น็อกนำสุขบุรณนามวยไทยในยกที่สี่